สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับพบกับช่วงเวลาของบอลมีกบาล Live on Mango นะครับ
บอลมีกบาล
18:10 น.ทุกวันเสาร์นะครับ rerun ตอนตี 3ของเช้ามืดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ 15:05 น.วันจันทร์
ครับดูกัน3ครั้ง
ครับ ดูกันจนตาเปียกตาแฉะนะครับดร.วรัตน์
ครับผม
อินทสระนะครับแล้วก็ผมคงสายรำพึกดำเนินรายการ
ครับ
โหรู้สึกเหมือนอ่านข่าวไงไม่รู้อะ
ใช่ไหม
รู้สึก
<laughs> รู้สึกท่องมาอย่างดีเลยนะฮะเอาละครับวันนี้
เจ๊กๆไงไม่รู้
บอลมีกบาลก็ยังคงมีช่วงของรายการเหมือนเดิมครับช่วงแรกเราก็จะพูดคุยในประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นที่น่าสนใจครับช่วงที่2ก็จะไปพบกับพี่หนุนนะฮะใน
ครับ
football ท็อป 10 ช่วงที่3ไปพบกับรายการในช่วงตามตำนานตามติดอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็
ครับ ครับ
พี่หนึ่งจะฟันธงถูกผิดก็
เดี๋ยว
ว่ากัน
ถูกผิดว่ากันนะครับรถพระป่าคว่ำไปก็อย่ามาโทษผมนะฮะ
ครับ ฮะ
ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็มักจะให้ถูกอยู่เรื่อยสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็สโต๊กซิตี้
ครับผม เข้า
เป็นทีเด็ดนะครับก็น้องๆในห้องส่งก็เป็นพยาน
ฮะ ได้เลยนะฮะแต่เราไม่ได้แนะนำ
นะครับเธอ คือถ้าโดนจับก็เป็นพยานอย่างเดียว
ให้ใครเล่นการพนันนะครับแต่
เอ้ยจริงๆเนี่ยนะฮะ
แนะนำให้กาเป็นชุด
คือจริงๆเนี่ยนะผมเรียนพี่โก้นะครับเรียนคุณผู้ฟังนะครับอย่า
<laughs> ครับ ฮะ
คือชีวิตเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับคนเราไม่เล่นการพนันจะบอกคนนี้เขาเล่นการพนันเป็นคนไม่ดีนี่ก็ไม่ใช่นะ
ครับ เราก็ไปเล่นอย่างอื่นฮะ
เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
นะครับนักการเมืองนั่นแหละฮะบินฟูออกไปมาเก๊า
เนาะ
เต็มลำเลย
พี่พามาการเมืองแล้วใช่ไหม
จะให้เป็นกลิ่นไว้ฮะแล้วเดี๋ยวคุยกันในการวิทยุต่อ
<laughs> อ๋ออย่าลืมนะครับ
คือจริงๆคือประเด็นเนี่ยก็คือว่าจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคงได้เวลาแล้วมั้งครับที่รัฐบาลจะต้อง สนใจนะครับแล้วก็มองถึงปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับ ครับ
นะครับปล่อยให้การพนันไป เปิดเล่นกันเองอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดปัญหาตามมามากมายเกิดผู้มีอิทธิพลนะครับต่างๆเกิดส่วยเกิดอะไร
อืม ครับ
นะครับรัฐบาลเปิดนะครับเพราะมันคุมไม่อยู่แล้วครับ
แต่ก็ได้ข่าวมาว่าไป
นะครับ
ได้ข่าวมาว่ามีอะไรนะการพนันอยู่กลางเมืองเลยไม่ใช่เหรอ
ฮะ โอ้วันก่อนผมเพื่อนพาไปผมตกใจมากเลย
<laughs>
แบบเดินเปิดเข้าไปเจอเลยอ่ะ
เอา แล้วก็หลังไมค์แล้วกันใครอยากรู้อะไรดีๆนะฮะ
งงมากเลย อ้าวเดี๋ยวทบทวนนะครับโปรแกรมของ football พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์นะครับจะเล่นในเวลา
ครับ
22 นาฬิกา ทุกคู่นะครับเริ่มต้นก็เป็นแอสตันวิลล่าเจอแบล็กเบิร์นนะครับเอเวอร์ตันเจอซันเดอร์แลนด์นิวคาสเซิลจะเจอกับโบลตันวีแกนเจอกับแมนยูนะครับแล้วก็เป็นวูฟเวอร์แฮมตันเจอกับแบล็กพูล
ครับ
คู่นี้น่าจะสนุกนะครับวันพรุ่งนี้
ก็
2 คู่นะครับทบทวนโปรแกรมกันก่อนนะครับ
ครับ
เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 4 ทุ่มเป็นแมนซิตี้เจอกับฟูแล่มเอดินเซโก้ก็เพิ่งยิงไป 2 เม็ดเมื่อคืนก่อนใน football ยูโรปาลีกนะครับวันจันทร์ก็เป็นสโต๊กซิตี้กับเวสต์บรอมนะครับสัปดาห์นี้ต้องให้ความสนใจนะครับเพราะว่าบอลเตะเกือบทุกวันเลยนะครับวันอังคารครับ
ครับ บิ๊กแมตช์
เป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับเชลซีกับแมนยู
ครับอันนี้
เป็นโปรแกรมที่เลื่อนมานะครับ
ที่เลื่อนมาตกค้างมาจากการหิมะตกเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะ
ถูกต้อง แล้วก็ไปถึงสัปดาห์หน้าครับวันที่
ครับ
6 ศึกวันแดงเดือดครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เราจะมาพรีวิวกันอีกที
พี่หนุนเชกพันธ์สุนทรสจะเดินทางไปดูสดๆที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็จะ
ครับ
ไอ้ถ่ายทอดสดมาคงจะลำบากแน่นะครับก็คงจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้พวกเราได้ชมกันในสัปดาห์ถัดไปครับ
ครับ เอาละครับช่วงเปิดกระบาลครับพี่หนึ่งครับวันนี้เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อดีตนัก football ทีมชาติไทย
ครับ
ฉายาปีกซ้ายมหาภัยของทีมชาติไทยในอดีตรุ่นเดียวกับวิทยาเลาหกุลแล้วก็รุ่นเดียวกับอำนาจเฉลิมชวลิตนะครับก็คือคุณเชิดศักดิ์เชบุตรประเด็นที่เราจะคุยกับคุณเชิดศักดิ์ในวันนี้ก็คือกฎผู้เล่นต่างชาติ5คนในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยพัฒนาวงการ
ครับ
football หรือทำให้ football ไทยนั้นถอยหลังลงคลอง
ครับต้องเล่าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทางสหพันธ์
ครับ
football เอเชียเนี่ยนะครับ AFC จริงๆเขาก็ได้ออกกฎ
ครับ
3+1 มานะครับก็คือนักเตะต่างชาติเนี่ย3คน
ครับ
ต่อสัดส่วน นักเตะต่างชาติ3คนใช่ไหม
ใช่
ต่อสัดส่วนนักเตะ ในชาติ1คน
ครับ
นะ3+1หรือว่าผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะ
ฮะ ก็เอางี้
เอาล่ะเอายังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ที่เป็นประเด็นครับก่อนที่จะเข้าช่วงสั้นๆนิดเดียวนะครับที่เกิดประเด็นเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการ
เดี๋ยวเราเข้าช่วงก่อน ครับ
ส่งชื่อ5คนลง3คน
ครับ
แล้วได้เปลี่ยนไปเป็นส่งชื่อ7คนลงได้5คน
เนี่ยมันจะมีผลอย่างไร
นะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วงเปิดกระบาลตอนนี้เข้าช่วงเปิดกระบาลก่อนครับ แม่นี่
โอ้โหหายไปหลายสัปดาห์เนาะ
ฮะ
ไอ้ที่มันเป็นตัวขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช่ไหมคราวนี้เราจะต้อง
คิดถึงเหลือเกิน
ให้เป๊ะให้เป๊ะนะ
อ้าวแล้วมาแล้วยัง
คืองี้ฮะประเด็น มันเป็นอย่างนี้ครับพี่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
เมืองทอง
ฮะ
ยูไนเต็ดหรือเมืองทองหนองจอกเนี่ยไปตกรอบ
ครับ
football ในระดับเอเชีย
ครับ
นะฮะก็คือ เราเนี่ยใช้กฎของเราเนี่ย คือลงสนามได้5คน
ครับ
แต่พอไปอยู่ในกฎของระเบียบของ AFC เนี่ยเขาให้ลงสนามได้แค่3 คนสำหรับตัวต่างชาติใช่มันก็เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบกัน
หมายถึงนักเตะต่างชาติ ครับ
นะฮะเมืองทองเนี่ยตกรอบ football เขาเรียกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเอเชีย นะฮะไม่ได้
ก็คือ AFC Champions League
ถูกต้องแล้วก็ไปแพ้ทีมอย่าง อินโดนีเซีย ศรีราจายาอะไรเนี่ยแหละฮะ
ก็เป็นทีมใหญ่ครับ
ก็เรายังไม่เคยเจอญี่ปุ่นไม่เคยเจอเกาหลีนะตกตั้งแต่รอบนี้เลย
ครับ ก็เลยทำให้โค้ชคาร์ลอส
นะฮะ ครับ
ก็มีอันต้องไปหางานทำใหม่
โดนเด้งไปเรียบร้อยแล้ว
โดนเด้งไปเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละคือประเด็นที่เราจะมาเปิดคุยกันวันนี้ว่ามันมีผลดีผลเสียอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับโอเคครับ
นี่ผมเกริ่นเป็นกลิ่นไว้นิดนะฮะเพื่อให้การสนทนาคุณเชิดศักดิ์ชัยบุตรได้เห็นน้ำหนักทั้งสองฝั่งนะครับคุณเนวินชิดชอบครับคุณเนวินชิดชอบที่เป็นเจ้าของทีมบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ
ครับ
ผ่านทางรายการ 442 ทางแมงโก้เนี่ยนะครับ
ครับ
ว่า นักเตะต่างชาติแกเห็นด้วยกับ5คน
อ่ะโอเคเราจะมาดูอีก
นะครับ สาเหตุสั้นๆนิดเดียวครับ
ครับ
สาเหตุสั้นๆนี้ก็คือว่าแกบอกว่านักเตะไทยเนี่ยจริงๆแล้วพอติดธงเขาหน่อยแล้วขี้เกียจ
อืม อืม
การมี5คนเนี่ยทำให้ไอ้ที่เหลือเนี่ยตำแหน่งมัน
มีการแข่งขันกันมากขึ้นมีการแข่งขันมากขึ้น
ที่ว่างมันน้อยลงมีการแข่งขันมากขึ้นก็จะรีดประสิทธิภาพอันนี้เป็นมุมมองคุณเนวินชิดชอบครับ
เอาล่ะงั้นเรามาฟังมุมมองของ น้าเชิดละกันนะฮะเชิดศักดิ์ชัยบุตรครับอยู่ในสายครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคครับ ครับ
เป็นต้องเรียนนะครับว่า อาหรือน้าหรือพี่เชิดศักดิ์เนี่ยเป็นโค้ชทีมชาติท่านแรกเลยที่ผมเริ่มดูบอลไทยใหม่ๆ
ครับ ครับ
นะครับก็คุ้นเคยกับโค้ชหมอผีเชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับแล้วก็ขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการบอลมีกบาลวันนี้ครับ
ครับ
ครับผม ครับน้าเชิดครับมีประเด็นที่กฎ นัก football ต่างชาติ5คนเนี่ยฮะกับนัก football ต่างชาติ3คนที่มีปัญหากันอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยน้าเชิดมองยังไงฮะ
ก็อันแรกเลยเท่าที่ผมได้พูดคุยนะครับ กับโค้ชหลายๆสโมสรเลยนะครับ
ครับ
คือทุกคนก็ค่อนข้างจะเห็นใกล้เคียงกันนะครับว่าการที่มีให้นักเตะต่างชาติลงได้มากเนี่ย ปัญหาแรกคือเด็กไทย จะเกิดยาก นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ การเติบโตของ ไทยลีกเราเนี่ยนะครับ มันเติบโตเร็วมาก พอเติบโตเร็วมากตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพของเด็กไทยเนี่ย มันมีน้อย
ครับ
แต่ค่าตัวมันถูกอัพขึ้นไปเกินราคา ซึ่งตรงนี้ครับที่ทำให้สโมสรที่ เรียกว่า ไม่ใหญ่จริงๆการที่จะดึงตัวนักเตะทีมชาติไปอยู่ในทีมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบาก พอลำบากปุ๊บเนี่ย โอกาสที่จะทำให้การต่อสู้ที่มันจะสนุกขึ้นมันก็เลยดูยาก เพราะฉะนั้นหลายสโมสรก็เลยค่อนข้างจะเห็นด้วยกับการที่ ให้ต่างชาติเล่น ห้าคน
ครับ
นะครับ แต่ว่าปัญหามันที่เราจะเจอมันก็มีสองด้านคืออันแรกคือเด็กไทยก็จะเกิดยาก เพราะ พอให้โควต้าต่างชาติ ลงเยอะ เด็กไทยก็จะไม่ได้โชว์ฝีมือ นะครับแต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ก็มีไม่กี่ทีมนะครับที่ใช้ โควต้าต่างชาติ ลงทั้ง5คน นอกจากตอนนี้ก็มีอย่างที่ดูอยู่ตอนนี้ก็มี พิจิตรใช่ไหมครับ TPM พิจิตรที่ใช้เกาหลีทั้ง5คน BC ก็เยอะหน่อยเมืองทองก็อาจจะเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ที่ทีมแต่ในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมมองดูว่ามันมีทั้งส่วนดีส่วนเสียนะครับ ส่วนดีเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นการเริ่ม ระบบอาชีพของเราจริงๆซึ่ง ผมเชื่อว่าการที่มีนักเตะต่างชาติ ส่วนมากจะเป็นพวกแอฟริกาที่มาเนี่ย ผมมองดูว่า จะทำให้เด็กไทยเนี่ย ได้เล่นกับพวกเก่งๆหรือพวกที่มีสภาพร่างกายที่ดีซึ่งจะทำให้เด็กไทยเราปรับตัว นั่นคือประโยชน์แต่อย่างเดียวที่ เราได้พูดคุยกัน กับหลายๆคนเนี่ยก็คือ มันจะทำให้ เด็กไทยขาดโอกาสที่จะได้โชว์เกินไปตรงนี้ต่างหากที่เรามองแต่ซึ่งผมก็มองว่ามัน ถ้าเป็นใจผมนะผมยังมองว่า3 คน กำลังดี
ครับ
อันแรกเลยคือเวลาที่การตกรอบที่ ของ
เมืองทอง
เมืองทอง
ฮะ
ในการเล่นกับอินโดเนี่ยเรา
ครับ
จะเห็นเลยว่า เวลาที่เล่นเนี่ยเมืองทองจะใช้ผู้เล่นต่างชาติเป็นกองหน้า2ตัวถูกไหม
ครับ
กองกลางกองหลัง เป็น4เป็น5อยู่ประจำแต่พอไปใช้โควต้า3คนปุ๊บเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย ที่มันทำให้เราเสียเปรียบ
อืม
เพราะเวลาที่เราต้องมองดูว่าถ้าเราจะโกอินเตอร์เนี่ย เราต้องมองดูว่าจุดแรกเลยคือAFC Champions League
ครับ
ของที่เราจะไปเจอเพราะเราไม่สร้างความคุ้นเคย ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ตอนเนี้ย แต่พอไปเจอเขา เราไปใช้เด็กไทยที่ ไม่ได้ลงเล่นโควต้าปกติเคยลงได้5แต่ไปลงตอนนั้นลงได้3เด็กไทยก็ลงไปอีกเป็น8อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราอาจจะเสียเปรียบที่ความคุ้นเคยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อย่างว่านะครับทุกอย่างมันมีทั้งส่วนดีส่วนเสียซึ่งผมคิดว่าทั้งไทยพรีเมียร์ลีกและสมาคมเนี่ยรวมทั้งสโมสรเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะมองดูแล้วว่าสภาพตอนนี้มันอยู่ที่การ up ราคาเพราะถ้าการ up ราคายังอยู่ในสภาพแบบนี้ค่าตัวผู้เล่นแบบ100,000แต่ up ขึ้นไป150,000 200,000อะไรอย่างเงี้ยการที่มีกฎผู้เล่นแบบนี้มันก็ทำได้ยากเหมือนอย่างหลายๆทีมอย่างไม่ว่าจะเป็นโอสถอย่างพวกหรือทีม เล็กๆเนี่ย ก็ใช้ผู้เล่นต่างชาติแค่ 2-3 คน ก็เยอะนะครับนอกจากว่าอย่างพวก TTM อะไรที่เขาหาตัวไม่ได้ นะครับตรงเนี้ย ในส่วนตัวของผมแล้วผมมองดูว่า ผมต้องการความคุ้นเคยในการที่เราจะให้ทีมเราเนี่ยไป
ครับ
AFC Champions League มากกว่า
ครับทีนี้
ว่าเราต้องสร้างความคุ้นเคยให้แค่นั้นว่ากฎเป็นยังไง
ครับ ทีนี้ตัวผู้เล่นต่างชาติที่มาลงเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีความสามารถพอที่จะทำให้นักฟุตบอลไทยเนี่ยได้ประสบการณ์ไหมฮะ
เยอะครับเยอะเยอะ
ครับความสามารถของนักเตะต่างชาติที่เข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะ
อัน ครับ
ครับ
อันแรกคือเราจะมองเห็นว่าเดี๋ยวนี้สภาพเด็กสภาพร่างกายของเด็กเราเนี่ย ต้องทันนะครับ
ครับ
ความแข็งแกร่งอันแรกเลยที่ตั้งแต่สมัยพวกผมเล่นเลยเอางี้ดีกว่า สิ่งหนึ่งที่พอถึงรอบสุดท้ายรอบที่เราจะต้องตัดว่าเราจะได้เป็นตัวแทนไปโอลิมปิกไปบอลโลกเนี่ย พอไปเจอ พวกตะวันออกกลางพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเราก็จะบอกว่า เราเสียเปรียบรูปร่าง
ครับ
การปะทะ ซึ่งตรงเนี้ย การมีนักเตะต่างชาติพวกนี้มาเนี่ย ตอนนี้จะทำให้เด็กเด็กเราสร้างความคุ้นเคยในการเล่นกับผู้เล่นที่ตัวใหญ่ๆที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ลีกของไทยเนี่ยแข็งแรงมาก
ครับ
แข็งแรงขนาดที่เรียกว่าพวกแอฟริกา นะครับระดับทีมชาติของ แอฟริกาหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นแคเมรูน ไอวอรี่โคสต์อะไรพวกนี้ ถือเอาไทยเป็นบันไดนะครับที่จะไป ยุโรปแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็เป็นคือถ้าเรา ตักตวงเอาความได้เปรียบตรงนี้มันก็จะเหมือนเพราะว่าไอการ โอเคละการที่เราจะไปเอาไอตัวผู้เล่นเหมือนอย่างยุคแรกของเจลีกอย่างพวกเจลีกไปเอาพวก ซิโก้โซเจติสพวกลิสบาร์กี้อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมครับที่ ระดับโลกที่กำลังจะเลิกอายุ30กว่ามาเป็นบันไดให้เด็กญี่ปุ่น นั่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ลำบาก
ครับ
แต่ถ้า เด็กไทยเราสามารถที่จะ เรียนรู้ แล้วก็เล่นกับความแข็งแกร่งของพวกแอฟริกาณตอนนี้ผมเชื่อว่า ในอีกปี2ปี โอกาสที่เราจะเรียนรู้แล้วก็เราต้องสร้างร่างกายให้ต่อสู้กับพวก ระดับแอฟริกาได้ซึ่งเราจะมองเห็นว่าแอฟริกาตั้งแต่ รุ่นที่ แคเมรูนชนะ อาร์เจนตินาได้รุ่นนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าแอฟริกาเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่ราคาที่เขามาอยู่ในเมืองไทยตอนนี้ ก็ของจริงก็แสนกว่า200,000เหมือนกันนะครับ
โค้ชครับโค้ชครับ
ราคาเงินเดือน
โค้ชครับ
ครับ
คือที่โค้ชเล่ามาทั้งหมดนะครับคือผมก็มองในเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
ไอ้เรื่องการมีนักเตะต่างชาติเข้ามาเล่นอยู่ในลีกเนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นโมเดลเดียวกันกับญี่ปุ่นสมัยก่อนเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับใช่
ก็คือว่าสมัยนั้นเนี่ยบังเอิญอาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของประเทศเขาเป็นที่รู้จักมากกว่าเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าของเงินเยนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ใช่ค่าของเงินค่าของเงินสูงครับ
ก็ ทำให้เขาสามารถที่จะไปเอานักเตะระดับอย่างปีแอร์ลิปาสกี้
ซิ
ครับ
นะฮะหรือว่าซิโก้โซคราเตสเนี่ยมาแขวนสตั๊ดมาจบชีวิตค้าแข้งในเจลีกได้
โก้
ครับ
นะครับมันก็เป็นโมเดลที่ทำให้ลีกของเขาเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักได้รวดเร็วขึ้น
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าอันนี้มันก็เป็นโมเดลเดียวกันกับของเมืองไทยนั่นแหละ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าของเราก็ได้ใช้กำลังนักเตะหนุ่มๆจากแอฟริกาเข้ามานะครับทีนี้มันมีประเด็นเดียวครับที่อยากจะเรียนถามโค้ชนะครับบังเอิญว่าผมได้ฟังคำสัมภาษณ์ของ
ครับ
ทางท่านประธานสโมสร
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านก็ว่าไว้สักพักใหญ่แล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยการที่มี5คนเนี่ยก็ยังไงก็ดีกับ3คนเพราะว่าทำให้การแข่งขันของเด็กไทยเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าตำแหน่งมันหายไป2ตำแหน่งในทีม
ครับ
นะครับทีนี้
ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองที่
ตรงนี้โค้ชมีความคิดเห็นยังไงครับ
ครับก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่า เขาจะมองว่าเด็ก ไทยเราทำให้เด็กไทยมีการแข่งขันกันแต่สิ่งที่ผมมองเนี่ยผมมองถึงว่าถ้าเราจะไป AFC Champions League เราต้องทำความคุ้นเคยณตอนนี้ว่าทีมที่จะไปเนี่ยถ้าเป็นอย่างเมืองทองเวลาที่เล่นอยู่ในเมืองไทยคุณใช้ ผู้เล่น ต่างชาติ5คนแต่เวลาที่ไป ด้านกฎของ AFC เขาให้คุณเล่นแค่3คน การปรับตัวตรงนี้นะครับ มันก็ลำบากและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเด็กไทยในแต่ละแมตช์นะครับ ทั้งหมดเรา วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราแข่ง9คู่9คู่ตีซะว่าผู้เล่นเนี่ยลงไปเล่น180 คน
ครับ
นะครับ180 คนเนี่ย ถ้าเป็นเด็กไทยเล่นสัก100 คน
อืม
ผู้เล่นต่างชาติก็ตกไป90 คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นแต่ถ้าเกิดเป็น3 คนเด็กไทยก็จะเป็น120ต่างชาติอาจจะเป็น70 60อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอกาสตรงนั้นน่ะก็คือผมเชื่อว่าจะเป็นโอกาสของเด็กดาวรุ่งของเราที
อืม่
จะมีโอกาส
ครับ
พัฒนาขึ้นมา
อืม
ดูง่ายๆอย่าง เมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยอนาวินเนี่ยเคยมีใครรู้จักชื่อไหมครับ
อนาวินจูจีนนะฮะ
อืมอืม
ใช่ครับถูกไหมครับแต่พอปีที่แล้ว
ฮะ ครับ
เริ่มไทยลีกมาบูมเนี่ย นะครับอนาวินก็เริ่มเป็นที่รู้จักของ แฟนบอลเพราะว่า บางกอกกล๊าสก็เริ่ม ที่จะกล้าใส่เด็กลงไป
ครับ
นะครับ แต่ณตอนนี้ปัญหาของไทยลีกก็คือ พอเริ่มต้นมาเนี่ย ใครจะกล้าใส่เด็กดาวรุ่งลงไป ตรงนี้เองครับตรงที่ผมบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราเปิดโอกาสให้ต่างชาติเพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมมีเงินเนี่ย ผมก็คิดว่า นัก football แอฟริกา ที่ ฝีเท้าดีเยอะแยะมาก นะครับแล้วเงินก็ ถูกด้วย ในช่วงที่เขายังไม่มีชื่อเสียง แต่เขาก็จะมาทำหากินในเมืองไทยได้เยอะมันก็เป็นมุมมองที่มองได้ทั้งสองด้านนะครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับ
แต่ว่า ในความคิดของผมแล้วผมจะมองว่าถ้า3
ครับ
คน นะครับมันจะ
ครับ
เหมือนกับ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ อินเตอร์ดี
ครับ
ครับ
เพราะ ช่วงหนึ่งใน อังกฤษเราก็จะเห็นว่าบอลอังกฤษไม่ประสบความสำเร็จในยูโรใน ทีมชาติใช่ไหมครับ เพราะทีมที่ได้แชมป์อย่างตอนนั้นอย่างเชลซีเนี่ยมีตัวต่างชาติเข้าไปกี่คนอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะ บางที11 คนไม่มีตัวอังกฤษเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
บางทีตรงนี้เราต้องมองว่า เราจะพัฒนาเด็กเรา
อืม
ให้ได้มากที่สุดได้ยังไง
ครับ
ครับ
ครับโค้ชครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
หวังว่าในโอกาสหน้าบอลมีกบาลคงจะได้มีโอกาสได้โทรไปเพื่อที่จะขอเรียนถามความคิดเห็นจากโค้ชอีกในวาระต่อๆไปนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ครับยินดีครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
อืมก็
ครับ
เชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับ อดีตนัก football
นัก football
ทีมชาติไทยนะครับอดีตผู้จัดการทีมชาติไทย
ครับ ครับผม
นะครับเคยได้แชมป์มาอย่างมากมายทีเดียวนะครับก็ได้ให้
เล่นทีมชาติมากกว่า200นัดนะพี่หนึ่งนะ
ถูกต้องได้ให้ความคิดเห็นไว้แล้วนะครับเรื่องนี้จริงๆสรุปสุดปลายท้ายที่สุดครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องของพี่ก็ขาวน้องก็ขาวครับ
ฮะ
ก็คือ
ชอบทั้งสองอย่าง
รักพี่เสียดายน้องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ฟังจากน้ำเสียงของโค้ชเชิดศักดิ์เองเนี่ยนะ
ฮะฮะ ครับ
ท่านเองท่านก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าใจจะชอบน้องสาวนะครับแต่ว่าพี่สาวก็
ครับ ยังสวยอยู่
ยังสวยอยู่เหมือนกัน
นะฮะ
นะซึ่งจริงๆเรื่องนี้ครับทั้งหมดมันก็อยู่ที่การบริหารจัดการนะครับเพราะว่า AFC Champions League เนี่ยจริงๆก็คงไม่ได้ไปเตะกันทุกทีมหรอกนะครับทีนี้เราก็ต้องมอง ไปที่จุดประสงค์จริงๆของการที่จะได้พัฒนา นักเตะไทย
ครับ
นะครับก็ต้องดูครับจริงๆการมีนักเตะต่างชาติเข้ามามันก็เป็นเหมือนกับสะพานให้เราเหมือนกันเขาใช้เราเป็นบันไดครับเราก็ใช้เขาเป็นสะพานนะครับต่างคนก็ต้องต่าง
นะ โอเค เจอกันครึ่งทางพี่หนึ่งส่ง6 ลง4อ้าว
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับครับ
นะ เอาครับก็นี่คือช่วงเปิดกระบาลของรายการบอลมีกบาล On Radio วันนี้ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าช่วง
บอลมีกบาล Live on Mango ครับพี่บอก on Radio ครับ
ด้วยเหรอฮะ เมื่อกี้ผมบอกไง เอาเหรอผมนึกไปถึงครบรอบ
นึกไปถึงกลางคืนใช่ไหมเอาไปสัมพันธ์เลยฮะ
กลางคืนนี้แล้ว
คืนนี้ฮะครบรอบ1ปีนะครับของ บอลมีกบาล on Radio ทาง FM 90.5 นะครับนี่เป็นเสื้อนะครับซูมเข้ามาสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เราไม่ได้ทำนะฮะ
เสื้อนี้เราไม่ได้ทำเองนะครับนี่เป็นแฟนรายการ
ฮะ
คุณเสีย
คุณเสีย
สมหมายบรรลุพงศ์นะครับจากจังหวัดชลบุรี
ครับ ทำมาให้เรา
นะครับเป็นแฟนรายการวิทยุครับทาง FM 90.5 ทำส่งมาให้ครับเมื่อคืนต่อมน้ำตาแทบทะลัก
ฮะ
นะครับทำเสื้อมาให้ก็ น่ารักอ่ะไม่รู้จะว่ายังไง
ฮะ เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เข้าช่วง
นะครับ
football ท็อป 10 ของพี่หนุนดีกว่าครับพ
เอ้า พี่หนุนลองเงกแล้วครับ
บกับ10สุดยอดประตูในปีที่แล้วครับพี่หนึ่งครับ10สุดยอดประตูในปี 2010 พบกับ football ท็อป 10 อาจารย์หนุนเฉิดพันธ์สุนทรสครับ